EP 77 ผีในโรงพยาบาล กลางดึกยามค่ำคืน ทางเดินของโรงพยาบาลเก่าเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟนีออนสีขาวซีดกระพริบแผ่วๆ เสียงเครื่องช่วยหายใจดัง ปี๊บ ปี๊บ แทรกเข้ากับเสียงรองเท้าพยาบาลที่เดินผ่านไปเป็นระยะ แต่เมื่อเงียบลง กลับเหมือนเหลือเพียงความวังเวงที่กดทับบรรยากาศทั้งชั้น ว่ากันว่ามีตึกหนึ่งในโรงพยาบาลแห่งนี้ที่ไม่มีใครอยากเข้าไปยามค่ำ เพราะแต่ก่อนมันเคยเป็นหอผู้ป่วยรวมที่เต็มไปด้วยศพคนไข้ตายโหง คนป่วยหนักที่สิ้นใจคาเตียง และการเสียชีวิตที่ไม่ปกติ หลายครั้งเจ้าหน้าที่ต้องรีบขนศพออกไปยามดึก เพื่อไม่ให้กระทบจิตใจคนไข้คนอื่น แต่ความตายไม่ได้หายไปพร้อมกับการยกศพ คืนหนึ่ง พยาบาลเวรดึกเล่าว่า เธอได้ยินเสียงคนเรียกชื่อจากทางเดิน ทั้งที่มองไปก็ไม่มีใคร อีกคนเจอเก้าอี้เข็นคนไข้เคลื่อนที่เองโดยไม่มีคนจับ บางคนชัดเจนยิ่งกว่า เห็นร่างซีดขาวนั่งอยู่ปลายเตียง พอหันไปมองอีกที เตียงนั้นว่างเปล่า เสียงกระซิบเล่าต่อกันว่า ที่นี่ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลรักษาคนเจ็บ แต่ยังเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณที่ยังไม่ยอมไปไหน และคืนนี้คุณกำลังจะได้รู้ว่าทำไมตึกเก่าของโรงพยาบาลแห่งนี้จึงถูกเรียกกันเงียบๆ ว่า ตึกผีเฮี้ยน